ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา
ขอหนังยางกระซิบข้างหู
ค่ะ
เรื่องราวเป็นยังไงครับเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะอ่าก่อนอื่นนิวขอสวัสดีพี่ๆในห้อง stream ก่อนแล้วกันนะคะ
ครับ
อ่าคืออย่างนี้พี่เป้นิวบอกก่อนนะว่าเรื่องที่นิวเจอมาเนี่ย
อืม
มันไม่ได้ยาวแล้วก็แบบ จะ
ครับ
อ่ามันจะขอนิวขอใช้เวลาแค่สั้นๆอ่าเมื่อวันอาทิตย์วันหยุดมันจะเป็นวันหยุดเอ่อเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์เนาะพี่เนาะที่ผ่านมานี้
อืม ครับ อา
วันอาทิตย์ นิวอ่ะตั้งร้านอยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ
ๆ ครับ
ค่ะฝั่งขาเข้ากรุงเทพซึ่งประมาณเวลา อ่าตั้งแต่บ่ายสองโมง จนถึงเย็นมืดเลยนะคะรถมันจะติดมากพี่รถมันจะติดเพราะมันมันเป็นขาเข้ากรุงเทพเนาะ
อืม
แล้วจังหวะที่กำลังครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่เป้
ครับ ๆ
สักบ่ายสามโมง สามโมงครึ่งเกือบเกือบสี่โมงพี่เป้นึกจินตนาการเรื่องบรรยากาศเลย
อา
ฝนกำลังจะตกแล้วลมมาอย่างเงี้ยพี่
เออ ๆ
แล้วซึ่งมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เวลานิว ฝนตกเนี่ยนิวจะขายของดีพี่ลูกค้าจะแวะ
<chuckles>
ผ้าค่าจริงพี่ลูกค้าจะแวะแล้วแล้วมันเป็นนิวอ่ะปกตินิวจะต้องมีโต๊ะจับไหมอยู่ข้างๆเราจะต้องหันข้างให้รถ
เออ ๆ อา ครับ
ใช่ค่ะหันข้างให้รถแต่วันนั้นน่ะเป็นวันที่รถมันติดมากแล้วแล้วแล้วเราเรามีความรู้สึกว่าถ้าเราหันข้างให้อ่ะเราจะไม่เห็นรถ
อืม
อ่าเพราะอุบัติเหตุมันมาตอนไหนเราก็ไม่รู้ไงพี่เราไม่ทันได้ระวังที่นี้
ครับ
นี่นิวก็เลยเปลี่ยนอ่ะโอเคหันหน้าออกถนน เพื่อที่จะได้เห็นรถ นิวก็จับไหมจับไหมเพื่อที่จะวางโชว์ให้ลูกค้าเพราะไหมมันหมด
อืม
ปกติอะลูกค้า อ่าถ้าเขาจอดด้านหน้าไม่ทันพี่
ครับ
เขาจะต้องเลยร้านนิวไป แล้วก็ไปจอดข้างหลังร้านนิว
อืม
แล้วก็จะเดินมา ทีเนี้ยนิวจังหวะที่นิวจับจับไหมอะ ตานิวก็มองรถเพราะเพราะเราก็ระวังตัวแล้วเนาะ แล้ว มีเสียงผู้หญิง มากระซิบข้างหู
ว่า
พี่หนูขอหนังยางหน่อยได้ไหม
เออ
แต่ซึ่งนิวไม่ได้หันไปมองเขาเพราะมือข้างหนึ่งนิวจับถุงไหมมืออีกข้างหนึ่งนิวก็เป็นไหมอยู่ไหมมันติดมือนิวก็คว้าคว้ามือเอายื่นมือไปหยิบหนังหนังยางที่เรารัดรัด
อืมๆ
รัดถุง
ครับ
นิวหยิบที่เพื่อที่จะยื่นให้เขา แล้วนิวหันไปพี่เป้
อา
มันไม่มีใครอะพี่
เขาเดินไปหลบไปที่อื่นหรือเปล่า?
ไม่มีนิวเปิดดูภาพมุ่งภาพคือมันไม่มีรถจอดเลย
อา ๆ
แล้วซึ่งที่เขามากระซิบข้างมันกระซิบอยู่ข้างหูจริงๆว่าพี่หนูขอหนังยางหน่อยค่ะ
ใกล้ ๆ เลยนะ
ใช่
เออ
ซึ่งปกติลูกค้าเวลาเขาจอดรถเลยไปอ่ะ เขาจะเดินมาข้างหลังอยู่แล้วว่าพี่โรตีขายยังไงคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เขาจะถามเราอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งนิวก็จะเห็นจะต้องเห็นรถเขาแต่นี่คือมันไม่มีอะไรเลยพี่เป้มันไม่มีใครเลย
อืม ครับ
นิวเงียบ นิวเงียบเลือกที่จะไม่พูด รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรา นิวนึกย้อนไปถึงณตอนนั้นร้านร้านตรงที่นิวอยู่ปัจจุบันเนี้ย
อา
ยังไม่ได้ตั้ง
ครับ
อ่าค่ะนิวยังไม่ได้ตั้งแล้ว ฝั่งฝั่งอ่าเส้นถนน เส้นข้างนอกอะพี่เพราะนิวจะอยู่หัวสะพานกลับรถเนาะ
อืม
นิวจะอยู่หัวสะพานกลับรถอีกฝั่งหนึ่งของหัวสะพานกลับรถอะ มีเรื่องเล่าว่าเมื่อสมัยก่อนเมื่อสามสี่ปีที่แล้วอะ
ทำไมอะ?
มีรถรถเขาเรียกว่ารถพ่วง รถพ่วง รถพ่วงอะไร
อา รถพ่วงสิบล้อ
รถบรรทุกอะพี่รถพ่วงใช่ใช่ใช่
อาสิบแปดล้อสิบแปด ล้อ
ใช่แล้วเขาพาผู้หญิงมา มามีอะไรกันตรงนั้นอะจอดแล้วมีอะไรกัน
อืม
แล้วน่าจะน่าจะแบบว่า ลงไม้ลงมือแรงไปหน่อยอะพี่บีบคอผู้หญิงคนนั้นเสียชีวิตณตรงนั้นแล้วก็เอาศพเด็กผู้หญิงคนนั้น โยนไว้ข้างตรงนั้น
ฮะ คือมีอะไรกัน หมายถึงว่าทะเลาะกัน หรืออย่างเงี้ยเหรอ?
ไม่ไม่ไม่คือ เห็นเขาบอกว่า อ่า แถวเนี้ยมักจะมีแบบพวกสิบล้ออะไรจอดแล้วจะมีผู้หญิงผู้หญิงขายบริการน่ะพี่เป้
อืม
มาเคาะประตูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วแล้วแล้วจังหวะเหมาะ ที่ผู้หญิงที่เสียชีวิตอ่ะ อ่าถูกเรียกขึ้นไปใช้บริการบนรถคันนั้น
อ๋อ
ค่ะ เขาน่าจะมีอะไรกันแล้วแบบเหมือนกับเหมือนกับ ซาดิสอะพี่เป้
<chuckles> อ๋อเออ
เออค่ะซาดิสเกินไปแล้วก็แบบ
ๆ
ทำรุนแรงเกินไปจนผู้หญิงคนนั้นถึงแก่ความตาย
ขาดใจเออขาดเออ
ใช่ใช่แล้วเอาศพผู้หญิงคนนั้นทิ้งลงตรงนั้นแล้วตัวเองก็หนีไปเลย
ไปเลย โอ้
ไปเลย
อย่าบอกนะว่าผู้หญิงคนนั้นนิว
เช้า นิวคิดว่าอย่างนั้นพี่เป้นิวคิดว่าอย่างนั้น
เหรอ? แล้วเขามาขอหนังยางทำไม เดี๋ยวก่อน เออ
นิวไม่รู้นิวไม่รู้ว่าเขามาขอหนังยางไปทำไม
อืม
นิวไม่รู้เหมือนกัน พี่พี่เป้จำได้ไหมเมื่อเมื่อครั้งรอบรอบก่อนนั้นที่นิวเล่าให้ฟังว่า
อืม
ก่อนนิวกลับบ้านเก็บร้านเสร็จนิวกลับบ้านแล้วนิวนิวไม่ได้เรียกชื่อลูกกับแฟนว่า ไม่ได้เอ่ยชื่อเขาแต่เรียกรวมๆว่าปะกลับบ้านกันเถอะ
อา ๆ จำได้จำจำจำได้
พี่พี่เป้จำได้ไหม
จำได้ครับ
แล้วเขาตามมา
เหรอ คนนี้คนเนี้ยเหรอ?
ใช่ค่ะ นิวคิดว่าน่าจะเป็นคนเดียวกัน ซึ่งเมื่อก่อนที่นิวจะจะจะติดต่อกับพี่เป้ไปว่านิวจะเล่าอ่ะ
อา
ลูกสาวนิวซึ่งนอนอยู่ในห้องนิวกับแฟนจะนอนอยู่ข้างนอก
อืม ๆ
เขาจะเป็นคนนอนดึกหน่อยเพราะเขาเล่นโทรศัพท์เด็กวัยรุ่นเนาะพี่เนาะ
ครับ
เขาบอกว่า ตื่นเช้ามาแม่หนูมีอะไรจะเล่าให้ฟังหนูเล่าได้ไหมบอกนิวก็เลยบอกว่าเล่าเลย เมื่อคืนน่ะ หนูนอนไม่ได้เลย
อืม
มีคนเคาะใต้ถุน
เออ ๆเออ
แบบนี้ตลอด
ๆๆ
พี่เป้น้ำท่วมบ้านนิวนะคะใครจะไปเคาะ
ครับ อืม ใช่ อืม
น้ำท่วมบ้านนิวนะตอนเนี้ย
ครับ อา
นิวก็เลยนึกในใจ
ก็ตอนแรกตอนแรกเห็นนิวบอกว่า มันเป็นลุงแก่ ๆ คนหนึ่งเปล่า?ที่
คราวที่แล้วเหรอคะ
เออ
ใช่ใช่ใช่
เออ
อันนั้นอันนั้นเรื่องเรื่องนั้นมันมันเงียบหายไปนานแล้ว
อ๋อ
แต่อันเนี้ยอันเนี้ยคือใช่
มาใหม่ เออ
มันมาในลักษณะเดียวกันเหมือนกับว่ามันขึ้นบ้านเราไม่ได้อะพี่ทำยังไงก็ได้ให้เรารู้สึกว่ากูมาด้วยนะกูอยู่ด้วยนะอะไรประมาณนี้อะพี่
นิวกำลังจะบอกว่า เป็นผู้หญิงคนเนี้ยที่ตามนิวอยู่
ใช่ใช่พี่นิวมีความรู้สึกอย่างนั้นจริง
เออ ๆ
ๆนิวมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ พี่เป้ร้านนิวเด่นนะนิวเด่นมากซึ่งวันไหนถ้านิวขายของไม่ได้
อา
รถตบไฟเลี้ยวเข้ามาเพื่อที่จะจอดแต่เขาไม่จอดเขากลับตบไฟเลี้ยวออกเหมือนมีอะไรบังร้านหนูอะ
อืม อืม
ซึ่งนิวก็จะบอกประมาณว่า ไม่ช่วยกันทำมาหากิน
ครับ
แต่มานั่งบังร้านอีกนะ เดี๋ยวจะแช่งให้ไม่ได้ผุดได้เกิดเลยนิวจะพูดแบบนี้ตลอดถึงจะนึกในใจนะพี่นิวจะไม่พูดออกมา
เออ เออ ครับ อะฮะ
แต่ก็ได้ขายนะพี่
อืม
เขาก็เปิดนะเปิดทางให้ขายได้ขายจริง
หมายถึงว่ามีคนเข้ามา
ๆใช่ลูกค้าก็จะจอด
เออ ๆ เออ
ไปครึ่งวันนิวไม่ได้ขายไม่ได้ตังค์สักบาทเนี้ยพี่มันคืออะไรแล้วลูกค้าเปิดตบไฟเลี้ยวเข้ามาแล้วสุดท้ายไม่จอดแล้วก็ตบไฟเลี้ยวออกไปอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ครับ แล้ว น้องนิว หมายถึงแล้วนิวจะ จะทำยังไงต่อกับเรื่องเนี้ย ถ้า ถ้าคิดว่าเป็นเป็น
นิวไม่รู้
เป็นอย่างงั้นน่ะ ไปทำบุญให้เขาหรือยังไง ใช่ไหม ถ้าเขา
นิวก็คิดนิวนิวคิดว่าเขาเขาคงอยากกิน
หรือ
ของที่เราขายหรือเปล่าเพราะเพราะภาคหลังๆนี่นิวไม่ค่อยได้ไหว้เขาเลยนะไม่เคยไหว้เจ้าที่เจ้าทางเลยนะ
<chuckles> เออ ก็ลองไหว้ดู หรือว่าทำบุญให้เขาดู ลองทำสังฆทานอะไรให้เขาเนี่ย บางทีอย่างที่นิวบอก นิวยังบอกเลย เออ ช่วยกันทำมาหากิน ถ้าเขาช่วยแล้ว นิวก็ต้องช่วยเขาด้วยไง สมมุติ
มาช่วยช่วยนิวช่วยเพราะนิวก็รับปากเขาแล้วแต่นิวเราหาจังหวะหยุดงานก่อนตอนนี้
เออ ๆ เออ แต่ถ้า แต่ถ้ามัน มัน มันไม่จริงอย่างที่เราคิด แต่ถ้าเราทำแล้วสบายใจก็ ก็ ก็ดีไปแค่นั้นเอง
ก็ใช่ค่ะเราก็เราก็คิดว่าเราทำเป็นไปอย่างอื่นซะ
เออ ๆ ๆ
นั่นแหละแต่ไม่รู้นิวนิวคิดมันอย่างนี้มันตลอดอะพี่นิวคิดถึงแต่วนเวียนอยู่แต่เรื่อง
อืม ครับ
เรื่องนี้ว่าถ้าวันนี้กูจะเจออะไรอีกไหม
อืม อืมถ้า
นิวจะคิดอย่างนี้ตลอด
ถ้าอย่างนั้น ถ้า อ่า ที่นิวเกริ่นมาว่า ตรงนั้นบริเวณนั้นน่ะที่มี อ่า คนขับ สิบแปด ล้อจอดอยู่ แล้วก็มีอะไรกับผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วก็โยนศพผู้หญิงคนนั้นทิ้งลงไป
ค่ะ
ณตรงนั้น
ค่ะ
แล้วคิดว่าผู้หญิงคนที่มากระซิบหาเราหรือว่าตามเราอยู่คือเขาจริงๆอะ
ค่ะ
นั่นก็เท่ากับว่าเขา เขายังไม่ได้ถูกเชิญดวงวิญญาณกลับไปบ้านถูกต้องไหม
นิวนิวคิดคิดว่าอย่างนั้นพี่เพราะมันเวลามันไม่นานนะพี่แค่ประมาณ
เหรอ
บอกประมาณไม่ไม่ถึงห้าปีด้วยซ้ำเมื่อสามสี่ห้า
อืมอืม
เนี่ยเนี่ยเพิ่งผ่านผ่านมาเนี่ยตอนนั้นน่ะนิวยังไม่มา นิวยังไม่มาอยู่ที่นี่
อ่าอ่า อย่างที่บอกอะเรื่องแบบนี้มันพิสูจน์ไม่ได้แต่แต่ถ้าทำแล้วสบายใจลองลองดูลองดูอาจจะคนอาจจะเข้าเต็มร้านเลยก็ได้
จ้ะ จะสาธุ
เนาะ เออเออหรือไม่งั้นก็เขาอาจจะมาให้มากกว่านั้นถ้าเราดีกับเขานะพี่เชื่ออย่างนั้นนะพี่เชื่อว่าพี่เชื่อว่าผีก็คือคนนี่แหละก็คือคนมาก่อนถ้าเรารู้สึกว่าเรานี่มีใครคนสักคนหนึ่งมาทำดีกับเราอะเราก็อยากเราก็อยากตอบแทนบุญคุณเขาถ้าเราวันหนึ่งถ้าเรารู้สึกเราดีขึ้นน่ะใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
เออเหมือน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 กันเหมือนกัน
จริงจริงค่ะจริง จ้ะเมื่อเมื่อจริง
แต่ แต่ถ้ากลับกันถ้าใครมึงร้ายกับกูถ้าวันหนึ่งกู
เราก็ไลฟ์ตอบ
เออวันหนึ่งกูกูกูรอดจากตรงนี้มาได้นะกูพ้นจากตรงนี้มาได้เดี๋ยวกูเอาคืนแน่
จริงพี่คิดเหมือนหนูเลย
อืมเออเออมันต้องมีมันมีอยู่แล้วแหละนะครับ
จริง
เออ
จริง
นี่คือเรื่องสั้นๆนะ
ค่ะ
เออสั้นสั้นเกินไปหรือเปล่า
นิวไม่เล่าไม่ได้นิวไม่เล่าไม่ได้เดี๋ยวนิวลืมนะพี่เป้นิวก็อยากแบบ
<laughs> ไม่เป็นไร
อยากเล่าวะนี่
ได้ได้จะสั้นจะยาวพี่รับฟังหมดนะไม่ต้องห่วงเนาะ เออ
นิวกลัวพี่ๆน้องๆในในห้อง stream เขาจะรำคาญหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่รำคาญหรอกคนข้างๆนิวเขาจะรำคาญนิวมากกว่า
ไม่เขาหลับหมดแล้ว
<laughs> หยอกเล่นนะเออเอาโอเคไม่เป็นไรแต่ถ้ามีอะไรอัปเดต
จ้า
ทักมาหาพี่นะ
โอเคค่ะพี่
เออแล้วก็ถ้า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 น้องเขามากระซิบข้างๆหูเป็นเลขนะ
เออหนูหนูหนูก็คิดขอ
เออสมมติสมมติ ทักมาหาพี่คนแรก
ขออยู่ว่า ได้ค่ะพี่นิวยังว่าอยู่เรื่องอื่นนี่ไม่กระซิบนะว่าอย่างนี้
เออเออเอาเอายังไงก็ก่อนจะวางสายยังไงก็ขอให้รวยๆนะนิวนะรวยสักทีเถอะจนจนเบื่อแล้วเนาะ
จ้าพี่ เนาะเนี่ยค่ะแต่รวยนี่แหละพี่อย่างอื่นหนูก็มีครบแล้ว
เออใช่โอเคนะครับขอบคุณมากแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
โอเคค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเช่นกันนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ